สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ หลังจากที่คุณแม่นะคะ รีวิวให้ดูข้างตัวรถฝั่งนู้นแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมารีวิวฝั่งนี้มั่งนะคะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่คุณแม่นะคะจะไปพูดในส่วน เพิ่มเติมในการ DIY นะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะให้มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ อันนี้ก็คือกิ่งไม้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือกิ่งไม้ที่คุณแม่ดึงลงนี่นะ เนี่ย เมื่อกี้นะคะ คุณพ่อนะคะเขาขึ้นไปตัดกิ่งไม้นะคะ ข้างบนเป็นกิ่ง มะขามนะคะ นะคะ จริงๆแล้วคุณแม่นะคะ ก็ไม่อยากจะไปตัดนะคะ พวกกิ่งไม้อะไรต่างๆ คุณแม่อยากจะให้มันเติบโตตามธรรมชาติของมัน เพื่อเป็นร่มโพล่มไทรเป็นเงาเป็นที่พึ่งของตัวเราแล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ แต่ว่าเพราะว่าถ้าไม่ตัดนะคะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆเราก็ตัดเพราะว่าถ้าไม่ตัดมันจะไปเกี่ยวใช่ไหมพ่อ
เกี่ยวหลังคา
มันจะไปเกี่ยวหลังคาแล้วก็จะทำให้หลังคารั่วนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบ ตัดแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้คือนะคะผลของการตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ดึงลงมานะคะ คุณพ่อเป็นคนตัดคุณแม่ก็เป็นคนทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไว้ด้านข้างนะคะ ให้มันย่อยไปตามธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วนะคะ ธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็คือตัวเรา นะคะ ธรรมชาติก็คือตัวเราเราก็คือธรรมชาตินะคะ เรานะคะเป็นธาตุเดียวกับธรรมชาติคือธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณของเราก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะสองสิ่งนี้นะคะ ธรรมชาติ ร่างกายเรานะคะ กับจิตวิญญาณนะคะ แค่มาประชุมกันชั่วคราวแค่นั้นเองนะคะ วันหนึ่งก็ต้องคืนสู่ธรรมชาตินะคะ เหลือแต่ความว่างเปล่านะคะ คืนสู่โลกคืนสู่ธรรมนะคะ นี่จริงๆมันก็มีลูกใช่ไหมพ่อ
มีข้างบนอ่ะ
มันอร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
โอเคนะคะ นี่คือในส่วนของตรงนี้นะคะนี่ ในส่วนของ เหล็กตรงนี้นะคะ ที่มันโผล่ยืดออกมาจริงๆมันเดี๋ยวจะทำตัวล็อกนะคะนี่คือในส่วนของเพิ่มเติมนะคะ ที่ คุณแม่กับคุณพ่อ DIY ขึ้นมาคือต่อไปนี่นะคะ เราไม่ต้องเสียบแล้วนะคะ เสียบเสาอะไรให้มันวุ่นวายแล้วตอนนี้นะคะ เราทำเชื่อมเป็นแนวแบบพับเลย ไปถึงไปกลางปุ๊บก็กลางเหมือนแบบ สบายๆเลยนะคะ มันเชื่อมต่อเลยปกติเวลาเราต้องหิ้วใช่ไหมถ้าใครได้ติดตามคลิปมาเรื่อยๆจะเห็นว่าเราจะมีเหล็กมัดไว้ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องมัดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าคุณแม่ออกแบบนะคะ ให้มันทำงานง่ายขึ้นนะคะจอพระเจ้าจอมันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คือทำขึ้นมานะคะ แล้วก็พับเวลาไปกางก็ เวลาไปกางเต็นท์นะคะ เราก็แค่กางเหล็กนี้ออกมา แล้วก็กางเต็นท์ได้เลยสะดวกสบายนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปทำในเป็นรีวิวในส่วนอื่นๆกันพ่อปะ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทงไปจะเรียกลำไยทำไมแล้วนะ โอเค <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะโอเคบันเทิงวันละนิดวันละหน่อยเพื่อจิตแจ่มใสนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะทำ จริงๆในส่วนอื่นๆนะคะ คุณพ่อหาวทำไม จริงๆนะคะในส่วนอื่นๆนะคะเรายังไม่เสร็จนะคะเหลือเพิ่มเติมหลายอย่างอยู่รวมทั้งเก็บรายละเอียดนะคะแต่คุณแม่อยากจะให้งานมันเดินไปพร้อมๆกันนะคะมันจะได้ไม่เสียเวลานะคะวันนี้คุณแม่ก็เลยเดินทางไปเชียงใหม่นะคะไปซื้ออุปกรณ์นี่เลยนะคะซึ่งสำคัญมากๆนะคะทุกคนนั่นก็คือนี่มุ้งลวดนะคะมุ้งลวดผ้านะคะซึ่งคุณแม่ซื้อมาเพื่ออะไรนะคะ คุณแม่ซื้อมาเพื่อนะคะจะทำมุ้งลวดตรงนี้จ้า นะคะจะทำเพื่อป้องกันยุงนะคะยุงเข้าไปกัดเรานะคะยุงซึ่งมันเป็นอันตรายยิ่งกว่าเสือใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ
นะคะซึ่งนะคะเราก็จะติดมุ้งลวดตรงนี้ และก็ตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนู้นนะคะนี่นะคะมันมีทั้งหมด3ด้านนะคะ1 2 3นะคะเราก็จะติดมุ้งลวดนะคะก็เดี๋ยวก็ติดมุ้งลวดนะคะด้านใน ติดมุ้งลวดเสร็จนะคะทุกคนมันก็จะมีซิปรูดนะคะแล้วก็จะมีผ้าเต็นท์นะคะผ้าเต็นท์อีกชั้นหนึ่งนะคะ นะคะเวลาที่เราแบบว่า ไปที่ไหนใช่ไหมคะเรากางตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าเราอยากเห็นวิวข้างนอกนะคะเราก็แค่เปิดผ้าเต็นท์ขึ้นนะคะแต่เราก็จะไม่เปิดมุ้งลวดนะคะหรืออยากจะเปิดมุ้งลวดอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถที่จะทำได้เนาะโอเคในส่วนตรงนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดหลายอย่างอยู่นะคะนี่ที่เห็นนี่คือเป็นภาพลวงตานะคะทุกคนยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็แค่ 40% เองนะคะเดี๋ยวก็ทุกคนก็จะได้เห็นงานนะคะที่มีชิ้นเดียวในโลกนะคะชิ้นเดียวในโลกนะคะที่ DIY นะคะจาก คุณพ่อคุณแม่นะคะคู่ดูโอนะคะ <laughs> คู่ดูโอนะคะนี่คืองานประติมากรรมที่มาจากนะคะอ่องอนะคะของคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ นะนำเสนอนะคะบางคนก็จะถามโอเคพูดต่อเมื่อกี้นะคะคุณพ่อมีโทรศัพท์เข้านะคะโอเคคุณแม่จะพูดต่อถึงเมื่อกี้นะคะก็คือว่าบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมรูปลักษณ์มันเป็นแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าคุณแม่จะบอกหลายๆคลิปนะคะว่าจริงๆแล้วลักษณะแบบนี้คือเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณแม่นะคะเป็นจริตเป็นสัญญาเก่าตั้งแต่อดีตชาติโพ้นนู้นนะคะที่คุณแม่เกิดมาและชอบชีวิตแบบนี้นะคะ เราผ่านจุดชีวิตที่แบบฟู่ฟ้าอรังมาแล้วนะคะสุดท้ายแล้วนะคะสูงสุดก็คือสู่สามัญนะคะอันนี้คือรูปแบบของคุณแม่นะคะก็คือว่าคอนเซ็ปต์คล้ายๆแบบว่าไม่เจอทุกข์แล้วจะเจอ ไม่พบเขาเรียกว่าไม่เจอทุกข์แล้วจะเจอสุขได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะคือคุณแม่อยากจะต้องการให้จิตวิญญาณของตัวเองนะคะซึมซับเข้าไปในอนูของความทุกข์ยากเพื่อจะเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงต่อธรรมชาติที่มันเป็นความสุขสงบนะคะอันนี้มันก็ยาวไปนิดนึงนะคะทุกคนมันก็เลยได้คอนเซ็ปต์แบบนี้มานะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนบ้านนะคะตามมาเลยค่ะ ให้ทุกคนคะขึ้นบ้านนะคะซึ่งเป็นอาสมน้อยๆนะคะของครอบครัว Family on Tour นะคะนี่ขั้นแรกนะคะเดินขึ้นบันไดก่อนค่ะบันไดก็ยังไม่เสร็จนะคะซึ่งบ่นลูกอ่ะบ่นมากเลยว่าแม่ตอนเดินขึ้นเนี่ยมันปวดขาแล้วเขามาบอกโอเคนะลูกก็ต้องเรียนรู้จากความทุกข์ยากก่อนนะคะแล้ววันหนึ่งลูกจะเข้าใจว่านะคะความทุกข์ยากเนี่ยมันสอนให้คนเป็นคนนะคะมันสอนให้เรานะคะเติบโตอย่าง มีความสุขและมีคุณภาพนะคะโอเคขึ้นมาค่ะ ขึ้นมานะคะในส่วนของแรกนะคะ ปกตินะคะ คุณแม่จะรีวิวเองตอนนี้คุณแม่ให้คุณพ่อถือกล้องนะคะ นี่คือในส่วนระเบียงนะคะซึ่งคุณแม่เอาไว้นั่งชิลหรือว่าก็ตากผ้านะ เวลาเราไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราก็ซักผ้าแล้วก็มาตากแบบเป็นวิถีชนบทอะไรเงี้ยนะคะ ตากผ้าหรือสามารถนะคะ นั่งสมาธิได้นะคะ เข้าถึงความสงบเข้าสู่เรือนว่างสู่ป่าเขาป่าชันนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เราก็เดินเข้ามาปุ๊บเจอในส่วนตรงนี้ที่อธิบายไปเรียบร้อยแล้วก็มาในส่วนของนี้ค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่คืออีกห้องหนึ่งนะคะ นี่คุณพ่อมุมกว้างคุณพ่อเห็นไหมโอเคใช่ไหมคะ มุมกว้างไหมคะคุณพ่อ นั่นแหละนั่นแหละโอเคนะคะ นี่คือในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มันจะมีประตูนะคะ มันจะมีที่กั้นนะคะ แต่ว่าที่กั้นก็สามารถที่จะนะคะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังคาได้ด้วยคุณพ่อไปทางนั้นนี่ที่กั้นห้องตรงนี้นะคะ ซึ่งมีประตูทางเข้านะคะ ก็สามารถนะคะยกแล้วก็เป็น หลังคาได้นะคะกันฝนกันแดดอะไรได้นะคะ หรือเวลาที่เราแบบว่าอยากจะกั้นเป็นห้องเราก็แค่ดึงลงมานะคะ ซึ่งมันจะมีเสาตรงนี้นะคะ ปลดเสาปุ๊บเราก็พับลงมาปุ๊บใส่กลอนปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ โอเคนะคะ โอเคคุณพ่อไปยืนตรงนู้น นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้คุณพ่อนะคะ ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะสาธิตเรื่องของการติดมุ้งลวดว่ามันเป็นยังไงแบบคร่าวๆเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวนี่ จะบอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นี่คือสมาชิกใหม่ของเราค่ะ
ไปเก็บไหนมาเนี่ย
คุณพ่อรู้ไหมกำลังเมื่อวานก่อนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ดีๆ น้องเซนค่ะนะคะ น้องเซนเดินเข้ามาแม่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 ลูกไปเจอแมวอีกแล้ว แมวกำลังเดินข้ามถนน ลูกกลัวว่ามันจะโดนรถเหยียบ ก็เลยแบบว่า ลูกก็เลยช่วยชีวิตมัน แล้วก็เลยเอาเข้าบ้านเห็นไหมคะ เนี่ยสมาชิกใหม่ค่ะทุกคนขันห้าก็ไปเก็บมานะคะ ไม่ใช่แบบว่ามันเกิดเองนะคะ ไม่ใช่แบบเกิดเองในบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย คือแมวที่ได้มาส่วนมากก็คือแบบว่าหลงมาหรืออะไรเงี้ยนะคะ นี่ จริงๆ คุณแม่ไม่อยากเลี้ยงสัตว์หรอกเพราะว่ามันเป็นทุกข์นะคะ หลายอย่างหลายเหตุปัจจัยเหลือเกินนะคะ มันทำให้เราเป็นทุกข์ห่วงหาอาทรการยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างๆนะคะ แต่เมื่อเหตุปัจจัยมันมาแล้วนะคะ เราก็เลี้ยงมันไปนะคะ นะ อันเนี้ยนะคะสมาชิกใหม่ของเรานะคะ ซึ่งคุณแม่นะคะ ตั้งชื่อให้มันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็จะแบบว่า เขาเรียกว่ามีแบบขัดกับน้องซินนิดหน่อยนะน้องซินก็ตั้งอีกชื่อหนึ่งนะคะ แต่คุณแม่ก็ตั้งอีกชื่อหนึ่งแต่คุณชื่อที่คุณแม่เรียกคืออริยสัจสี่นะคะ หรือเรียกสั้นๆ คือสัตว์สี่นะคะ สัตว์สี่นี่ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นแมวตัวเมียนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆคุณพ่อ นะมันยังหวาดกลัวอยู่นะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแมวตัวเล็กแล้วมันยังไม่คุ้นชินกับสภาพหรือว่า สิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะแล้วก็เขาคงยังคิดถึงแม่ของเขาอยู่คิดถึงนะคะอ้อมอกของแม่อยู่คิดถึงแบบน้ำนมของแม่คิดถึง อ้อมกอดของแม่อยู่นะคะเขาก็ยังหวาดกลัวอยู่นะคะแต่คุณแม่นะคะเชื่อว่านะคะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขาเวลาก็จะทำให้เขาชินกับเราเองเดี๋ยวก็ไปไหนทุกที่ทุกที่ด้วยกันเนาะโอเคนะคะ สัตว์สีอยู่นี่นะสัตว์สีอยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวปลอดภัยโอเคคุณพ่อลงไปข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะรีวิวตรงนี้ ให้จบ คุณพ่อแผนกล้องตรงนี้อีกรอบนึง นะคะให้ดูมุมกว้างอีกรอบนึง ในส่วนของที่เราอธิบายเมื่อกี้นะว่าเป็นยังไงนะคะนี่คือในส่วนของ ที่กั้นห้องที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะซึ่งเราสามารถดึงขึ้นมาแล้วก็เอามาเป็นแบบหลังคาได้นะคะพอถ้าเราจะ กั้นเป็นห้องใช่ไหมคะเราก็แค่ เอาเหล็กออกนะคะที่มันเป็นเสานะคะเสร็จปุ๊บเราก็ปิดเป็นห้องได้อะไรเงี้ยมันสามารถใช้งานได้หลายเวอร์ชันมากๆนะคะโอเคนะคะ นี่นะคะ อันนี้คืออธิบายแบบคร่าวๆนะคะ มุ้งนะคะมุ้ง จริงๆมันจะมีสีหนึ่งนะคะที่คุณแม่มันเป็นสีเหลืองอ่อนใช่ไหมพ่อเป็นสีอะไรนะฮะ
สีครีม สีครีม
สีครีมนะคะแต่ว่าสีครีมหมดคุณแม่ก็ได้สีขาวมานะคะมันจริงมันขาวบริสุทธิ์เกินไปนะคะมันไม่เหมาะกับคุณแม่นะคะ ก็แล้วมันเปื้อนง่ายด้วยนะคะก็คิดว่าสีครีมที่เราเคยใช้ทุกทีมันหมดก็โอเคก็ไม่เป็นไรแก้ขัดไปนะคะก็มันก็ใช้ได้อยู่นานๆไปมันก็ดำก็หมองไม่เป็นไรก็นวลๆกันไปเนาะถั่วๆโอเคนะคะมุ้งลวดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออธิบายแบบคร่าวๆนะมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วก็ใส่มุมนี้ แล้วก็มีผ้าเต็นท์ด้านนอกนะคะสามารถรูดซิปได้อะไรเงี้ยเวลาที่เราต้องการเนี่ยเราก็ม้วนขึ้นนะคะแล้วก็มันจะมีช่องตรงนี้อีกด้วยนะคะซึ่งเราก็ทำเป็นมุ้งลวดแล้วก็เป็นผ้าเต็นท์นะคะ อันนี้คือในส่วนของตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงแป๊บนึงก่อน นะคะนี่คืออธิบายแบบคร่าวๆนะงานมันยังไม่เสร็จนะทุกคนอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่า มันไม่สวยแต่ว่า คุณแม่ก็ไม่ต้องการให้มันนี่หรอกเพราะว่า ความจริงของคุณแม่ตามจิตวิญญาณที่คุณแม่คิดนะคะก็คือคุณแม่อยากให้ตัวเองนะคะกับครอบครัวเรียนรู้กับชีวิตที่มันเป็นธรรมดาเพราะความธรรมดาของชีวิตเนี่ยนะคะ มันสอนเราหลายอย่างมันสอนให้เราสงบมันสอนให้เราผ่อนคลายมันสอนให้เรามีความสุขที่แท้จริงนะคะ คุณแม่น่ะคืออย่างหนึ่งคือคุณแม่ต้องการสอนลูกให้ลูก อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความจริงของชีวิตอยู่ของเหตุของทุกข์นะคะ ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าความทุกข์นะคะหรือความไม่มีเนี่ยนะคะมันสอนให้เราเกิดปัญญานะคะมันเป็นเขาเรียกว่าการอุปมานะคะเป็นการสอดแทรกหลักธรรมเข้าไปนะคะเพื่อให้ลูกๆได้มีปัญญาในการเติบโตนะคะถ้าเราสอนให้ลูกหรือแม้กระทั่งตัวคุณแม่เองนะคะสุขสบายจนวันหนึ่งนะคะ เราอาจจะลืมหลงไปกันเลยก็ได้ว่าชีวิตจริงๆเราต้องการอะไรมันมีความลึกซึ้งซ่อนอยู่นะคะ สิ่งที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันมี หลักธรรมซ่อนอยู่ทั้งนั้นนะคะ การทำรถบ้านของคุณแม่ การเดินทางของคุณแม่ การใช้ชีวิตของคุณแม่นะคะ หรือแม้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณแม่นำเสนอหรือว่าใช้ชีวิตมันล้วนแฝงหลักธรรมไว้ทั้งนั้นนะคะ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อ กินอยู่คืออาศัย แต่มันแฝงไว้ด้วยหลักธรรมที่คุณแม่ ดำรงชีวิตนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็รีวิวนะคะ ในส่วนการ DIY ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ได้ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะบางคนบอกว่ามันยังไม่เรียบร้อยนะคะ ดูยังงงๆอยู่นะคะ คุณแม่ก็ถ้ามัวแต่รอว่าให้มันเสร็จมันอาจจะหลายวันนะคะ คุณแม่ก็เลยอยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับคุณแม่นี่แหละนะคะ ได้เห็นตั้งแต่การวางเสาเข็มตั้งแต่การ ทำนู่นทำนี่นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นพอวันหนึ่งที่มัน ทำออกมาเต็ม 100%แล้วเราก็จะได้เห็นไปพร้อม ๆ กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขมีแต่ความเจริญ คิดสิ่งไหนก็สมความปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนพ้นทุกข์ทั้งปวง บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ